การตัดสินคดีความที่ไม่เป็นไปตามคลองของความถูกต้อง กับการตัดสินคดีความที่เป็นไปตามคลองของความถูกต้องจะเป็นอย่างไร ก็จะขออัญเชิญเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยครั้งพุทธกาลมาให้ทุกท่านได้พิจารณาเทียบเคียงนะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือ เรื่องมหาอมาตย์ผู้วินิจฉัย หรือเรื่องของมหาอมาตย์ผู้ทำการตัดสินคดีความนั่นเอง ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย คาถาธรรมบท เรื่องนี้เตือนใจดีที่สุดเลยนะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงมหาอมาตย์ผู้ทำการวินิจฉัยคดีความ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า มีอยู่วันหนึ่งครับ ภิกษุทั้งหลายได้ออกจากพระวิหารเชตวัน พากันไปบิณฑบาตในเขตบ้านที่อยู่ใกล้กับประตูทางด้านทิศเหนือของพระนครสาวัตถี เมื่อได้อาหารที่เพียงพอต่อการที่จะดำรงชีวิตแล้วก็พากันเดินทางกลับ ซึ่งจะต้องเดินผ่านท่ามกลางพระนคร แต่ว่าในช่วงนั้นนะครับ เกิดฝนตกพอดีเลย ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้จึงพากันไปหลบฝนในศาลา ซึ่งเป็นศาลาเป็นที่ทำการวินิจฉัยคดีความของพวกอมาตย์ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ได้เห็นอะไรครับ เมื่อเข้าไปสู่ศาลาแล้ว ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ได้เห็นพวกอมาตย์ผู้ทำการวินิจฉัยคดีความกำลังรับสินบน เมื่อรับสินบนแล้วก็พากันตัดสินคดีความทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์มิใช่เจ้าของทรัพย์ทำให้ผู้มิใช่เจ้าของทรัพย์ได้กลายเป็นเจ้าของทรัพย์ นั่นหมายความว่าตัดสินให้ฝ่ายที่ผิดเป็นฝ่ายถูก ตัดสินฝ่ายที่ถูกให้เป็นฝ่ายผิด ซึ่งเป็นการตัดสินโดยไม่ชอบธรรม เป็นการตัดสินโดยไม่ยุติธรรมเลย ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ปรากฏอยู่ในสายตาของภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็มีความคิดว่า โอ้ มหาอมาตย์ผู้ทำการวินิจฉัยคดีความเหล่านี้ ไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรมะเลย แต่ว่าพวกเรากลับมีความสำคัญว่ามหาอมาตย์เหล่านี้ตั้งอยู่ในธรรมะทำการวินิจฉัยคดีความด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความเที่ยงตรง แต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะเหตุว่าวันนี้ก็ประจักษ์ชัดแล้วว่า มหาอมาตย์เหล่านี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในคุณความดีเลยแม้แต่น้อย นี้คือความคิดของภิกษุทั้งหลายนะครับ เมื่อฝนหยุดตกแล้ว ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ก็พากันออกจากศาลาแล้วก็เดินทางกลับไปยังพระวิหารเชตวัน ได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อได้สดับคำของภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล้วนะครับ พระองค์ก็ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย พวกมหาอมาตย์ผู้ทำการวินิจฉัยคดีความที่ตกอยู่ในอำนาจของอคติ คือตกอยู่ในอำนาจของความลำเอียง กล่าวคือลำเอียงด้วยความชอบ ฉันทาคติ ลำเอียงด้วยความชังหรือลำเอียงด้วยความไม่ชอบ โทสาคติ ลำเอียงด้วยความเขลา โมหาคติ และลำเอียงเพราะกลัว ภยาคติ ทำการตัดสินคดีความด้วยความผลุนผลัน ไม่ได้พิจารณาโดยละเอียดโดยรอบคอบ ย่อมเป็นผู้ที่ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมะ ส่วนพวกอมาตย์ผู้ที่ทำการวินิจฉัยคดีความที่ได้ไต่สวนความผิดโดยละเอียดโดยรอบคอบ พิจารณาไตร่ตรองโดยละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็พากันตัดสินไปตามความเป็นจริง ตัดสินตามสมควรแก่ความผิด ตามความเป็นจริง ตามควรแก่คดีความนั้นๆ จึงจะชื่อว่าเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมะ นี้คือพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ต่อจากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสพระคาถา ซึ่งเป็นข้อความที่ไพเราะเป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นอย่างยิ่ง มีใจความว่า บุคคลไม่ชื่อว่าเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมะ เพราะเหตุแห่งการตัดสินคดีความด้วยความผลุนผลัน ส่วนบุคคลใดเป็นบัณฑิตวินิจฉัยคดีความทั้งที่เป็นฝ่ายถูกและทั้งที่เป็นฝ่ายผิดทั้งสองฝ่าย พิพากษาผู้อื่นด้วยความเที่ยงตรงด้วยความชอบธรรมโดยสม่ำเสมอ เป็นผู้ที่มีปัญญา เป็นผู้ที่อันธรรมะคุ้มครองแล้ว บุคคลนั้นแลเราตถาคตเรียกว่าเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมะ นี้คือพระพุทธพจน์นี้คือคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสำหรับข้อความในอรรถกถาก็ได้มีคำอธิบายพอที่จะเข้าใจได้นะครับว่า ถ้าเป็นการตัดสินโดยไม่ชอบธรรม โดยไม่ถูกต้อง โดยไม่ยุติธรรมนั้นจะเป็นอย่างไร ก็คือผู้ทำการวินิจฉัยคดีความนั้นเป็นผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจแห่งอคติ คือตกอยู่ในอำนาจแห่งความลำเอียง ตัดสินด้วยความลำเอียง แล้วก็มีการกล่าวเท็จอันเนื่องมาจากความลำเอียงนั้น กล่าวคือเมื่อตกอยู่ในอำนาจแห่งความลำเอียงเพราะชอบ คือตกอยู่ในอำนาจแห่งฉันทาคติ ก็จะตัดสินให้กับบุคคลผู้ที่ตนเองชอบ ไม่ว่าจะเป็นญาติก็ตาม มิตรก็ตาม ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายผิด ก็ตัดสินให้เขาเป็นฝ่ายถูก นี้คือลำเอียงเพราะชอบ ถ้าตกอยู่ในอำนาจแห่งความลำเอียงเพราะชังหรือเพราะไม่ชอบ โทสาคติ ก็จะทำการตัดสินให้บุคคลผู้ที่ตนเองไม่ชอบหรือผู้ที่เป็นศัตรูกับตนเองแม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายถูกก็ตัดสินให้เขาเป็นฝ่ายผิด นี่ก็คือด้วยอำนาจแห่งความลำเอียงเพราะชัง เมื่อตกอยู่ในอำนาจแห่งความลำเอียงเพราะเขลา โมหคติ ถูกอวิชชาหรือโมหะครอบงำแล้วจะเป็นอย่างไร บุคคลผู้นี้เมื่อรับสินบนแล้ว ก็ทำทีเป็นไม่รู้ไม่ชี้ใส่ใจไปที่อื่นแล้วก็ตัดสินไปว่า ผู้นี้ชนะผู้นี้แพ้ ซึ่งเป็นการตัดสินโดยไม่ถูกต้อง ตัดสินไม่เป็นไปตามความเป็นจริง เพราะตนเองถูกโมหะหรืออวิชชาครอบงำนั่นเอง และถ้าตกอยู่ในอำนาจแห่งความลำเอียงเพราะกลัวพยาคติ จะเป็นอย่างไร บุคคลผู้ทำผิดเป็นบุคคลผู้เป็นใหญ่ ตนเองเกรงกลัวต่อบุคคลผู้เป็นใหญ่นั้น ทั้งทั้งที่เขาเป็นผู้ที่กระทำความผิด ก็ตัดสินให้เขาเป็นฝ่ายถูก นี้คือความลำเอียงเพราะกลัว กลัวว่าตนเองจะมีอันตราย กลัวว่าบุคคลผู้เป็นใหญ่นั้นจะมาทำร้ายตนเอง จึงตัดสินให้เขาจากที่เป็นฝ่ายผิดก็ตัดสินให้เป็นฝ่ายถูก นี้คือความเป็นไปของอกุศล นี้คือความเป็นไปของสิ่งที่ไม่ดีที่ครอบงำจิตใจของผู้นั้น และต้องไม่ลืมนะครับว่าการตัดสินคดีความด้วยความไม่ยุติธรรม ตัดสินด้วยความไม่ซื่อตรง ตัดสินด้วยความไม่เที่ยงธรรมนั้น เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เป็นการกระทำอกุศลกรรม อกุศลกรรมที่ก่อไว้แล้วนี้สามารถทำให้เกิดผลที่ไม่ดีในภายหน้าได้ หนักสุดก็คือทำให้ไปเกิดในอบายภูมิได้ ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานแสนสาหัส โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดีแล้ว จะไม่เป็นอย่างนั้นเลย แต่ว่าจะเป็นผู้ที่ดำรงอยู่ในความถูกต้อง ตั้งมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม มีการพิจารณาไต่สวนความผิดที่เกิดขึ้นด้วยความละเอียดและรอบด้าน แล้วก็ตัดสินไปตามความผิดที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง ตามสมควรแก่คดีความนั้นๆ เมื่อได้กระทำหน้าที่อย่างถูกต้องตรงไปตรงมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้ว จะไม่เป็นเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนใจในภายหลังเลย เพราะได้กระทำหน้าที่บนพื้นฐานแห่งความถูกต้องโดยครบถ้วนทุกประการ ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะเข้าใจได้ ในเวลาจบพระธรรมเทศนาในครั้งนี้นะครับทำให้ชนทั้งหลายที่ประชุมพร้อมกันได้ฟังคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงในครั้งนี้ ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นเป็นจำนวนมาก เป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงครับ จากเรื่องนี้ก็ทำให้พิจารณาได้นะครับว่าธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงนั้นเป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ความคดโกงความไม่ซื่อตรงความไม่ยุติธรรมความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ความเป็นผู้ที่ประพฤติทุจริต การรับสินบนเป็นต้น ซึ่งเป็นความประพฤติที่ไม่ดีนั้น ไม่ว่าจะเกิดกับใครในครั้งใดสมัยใดก็ตาม ความเป็นจริงนี้ก็ไม่เปลี่ยนเพราะเป็นความเกิดขึ้นเป็นไปของธรรมะคือสิ่งที่มีจริงซึ่งเป็นอกุศลธรรม เป็นธรรมะฝ่ายที่ไม่ดี ซึ่งอกุศลธรรมนี้นะครับไม่นำมาซึ่งประโยชน์สุขใดๆเลยแม้แต่น้อยมีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนในภายหลังเท่านั้นจริงๆในทางตรงกันข้ามนะครับความเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมดำรงอยู่ในความถูกต้องตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม กระทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความตรงไปตรงมาเที่ยงธรรม ไม่กระทำผิดไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในครั้งใดสมัยใดก็ตาม ความเป็นจริงนี้ก็ไม่เปลี่ยนเพราะเป็นความเกิดขึ้นเป็นไปของธรรมะคือสิ่งที่มีจริงและเป็นธรรมะฝ่ายที่ดีงามคือเป็นกุศลธรรม ซึ่งกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี้จะไม่ก่อให้เกิดทุกข์โทษภัยแก่ใครๆเลยแม้แต่น้อย เมื่อได้ฟังความจริงอย่างนี้แล้วเห็นความต่างกันอย่างชัดเจนระหว่างอกุศลธรรมกับกุศลธรรมก็ย่อมจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีทำให้รู้ว่าอกุศลธรรมหรือว่าความชั่วทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นสิ่งที่ไม่ควรสะสมเพราะมีแต่โทษเท่านั้น แต่กุศลธรรมความดีแม้ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จึงเป็นสิ่งที่ควรสะสมควรอบรมเจริญให้มีขึ้นในจิตใจของตนเองเพราะคุณความดีจะไม่ก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนในภายหลังเลยแม้แต่น้อย และธรรมะที่จะเกื้อกูลให้คุณความดีเจริญขึ้นไพบูลย์ยิ่งขึ้นก็คือปัญญาความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริงแล้วปัญญาจะมาจากไหนปัญญาจะต้องมาจากการมีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ทุกคำของพระองค์เป็นคำหวังดีเป็นคำเกื้อกูลเป็นคำอนุเคราะห์ให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้องซึ่งจะเป็นไปเพื่อความเจริญขึ้นของกุศลธรรมโดยประการทั้งปวงครับนี่ก็คือสารธรรมข้อคิดเตือนใจดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ